มีคนถามหมอว่าการดูดไขมันเนี่ยสามารถสร้าง Six Pack ได้หรือไม่นะครับคำตอบหมอก็คือว่าจริง เทคนิคปัจจุบันที่หมอใช้ก็คือ J Plasma ครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมนายแพทย์ธวัชชัยศัลยแพทย์ตกแต่งโรงพยาบาลยันฮีครับ J Plasma จริงๆแล้วมันก็คือเทคโนโลยีแบบใหม่นะครับ ซึ่งผสมผสานระหว่างการสร้างพลาสมาเข้ามาอยู่ใต้เนื้อเยื่อที่เราดูดไขมันไปแล้ว แล้วก็มีคลื่นวิทยุเข้าไป ให้พลังงานเพื่อให้เนื้อเยื่อบริเวณชั้นลึกและชั้นตื้น จนไปถึงระดับบนต่อกล้ามเนื้อเนี่ยมีความกระชับตึงขึ้นครับ สมมุติเรามีไขมันเยอะๆ แล้วเราออกกำลังแล้วมันไม่หมดเนี่ยมันก็จะไม่เป็นกล้ามเนื้อให้เราเห็นนะครับ โดยทั่วไปแล้วเราก็ดูดไขมันแล้วก็ตกแต่งบริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยให้มันดูเป็นลักษณะของกล้ามเนื้อมากขึ้น แต่ว่าตัว J Plasma เนี่ยมีข้อดีก็คือว่าเขาไปช่วยกระชับบริเวณเนื้อเยื่อรอบๆต่อกล้ามเนื้อ Six Pack ที่เราสร้างขึ้นเนี่ยทำให้มันดูกระชับขึ้น แล้วก็บริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องเองเราก็สามารถกระชับเขาด้วยทำให้ทรงของกล้ามเนื้อเนี่ยดูสวยงามขึ้นครับ คนไข้ที่ออกกำลังละมีไขมันหน้าท้องเยอะแต่ไขมันเนี่ยไม่ยุบสักทีมันก็ยังค้างอยู่อย่างเงี้ยนะกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเป็นกลุ่มแคนดิเดตหรือว่ากลุ่มคนที่ดีที่จะมารับการรักษาโดยการทำ J Plasma เวลาเราดูดไขมันที่หลงเหลืออยู่ระดับหนึ่งออกไปแล้วเนี่ยแล้วเราก็ใช้ J Plasma เข้าไปช่วยกระชับ จะทำให้ทรงของกล้ามเนื้อเนี่ยออกมาสวยงาม ข้อดีของ J Plasma ก็คือเรื่องของความกระชับ การยุบบวมของเขาเนี่ยจะเร็วกว่าเทคนิคอื่น โดยทั่วไปภายในเดือน 2 เดือนเนี่ยจะค่อนข้างเห็นทรงได้ชัดเจนแล้ว